จุดเริ่มต้น แผนการของจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ปิ้ง เจ้าจิ้งจอกสีส้มเจ้าเล่ห์ชื่อว่าฟ็อกซี่ เดินผ่านมาพอดี ฟ็อกซี่เป็นคนฉลาด แต่ความฉลาดของเขาบางทีก็น่ากลัวนะ คุณปู่สิงโตกระซิบสั่งฟ็อกซี่ว่า ข้าหิวเหลือเกิน ไปหาเจ้ากวางน้อยแบมบี้มาให้ข้าที แล้วข้าจะแบ่งขนมให้เจ้า
ฟ็อกซี่รับคำสั่งทันที เขาเตรียมตัวออกเดินทาง แต่ก่อนไปเขาหยิบซองวิตามินกัมมี่บำรุงสมองขึ้นมาเคี้ยวหนึ่งเม็ด อร่อยสดชื่น สมองแล่นปรูดปราดเลย ฟ็อกซี่พร้อมแล้วที่จะไปหลอกล่อเหยื่อ ที่ทุ่งหญ้าอันแสนสงบ เราเจอแบมบี้กวางหนุ่มน้อยผู้มีดวงตาใสซื่อ แบมบี้มักจะฝันกลางวันเสมอว่า สักวันหนึ่งฉันจะได้เป็นคนสำคัญ สวัสดีจ้าแบมบี้ ข่าวดีมาแล้ว ราชาสิงโตอยากจะยกบัลลังก์ให้เธอนะ เขาอยากให้เธอไปเป็นราชาคนต่อไป เด็กๆ คะ ถ้ามีคนแปลกหน้ามาชวนเราไปที่ลับตาคน พร้อมข้อเสนอที่ดูดีเกินจริงแบบนี้ เราควรเชื่อไหมครับ ใช่แล้ว ไม่ควรเชื่อเลย แต่บัมบี้ผู้น่าสงสาร เขาอยากเป็นราชาจนลืมระวังตัว จุดต่ำสุดทางอารมณ์ บทเรียนแรกและการหนีตาย แบมบี้เดินตามฟ็อกซี่ไปที่ถ้ำด้วยหัวใจที่พองโต เขาจินตนาการภาพตัวเองสวมมงกุฎทองคำ แต่เมื่อเดินเข้าไปในถ้ำมืด